อะไรอะแม่
คีย์คีย์ใครอ่ะ
เออ
คีย์หมอม้า
เออ
นอนตั้งแต่
อ่ะอ่ะร้องเลย
ไม่ใจร่วง
อะไร
แม่นี่
วางใจร่วงใจร่วง
ไงรู้ว่าไงรู้
ใหญ่หลวง
เองเองเอง
แม่นี้ดิ
ไม่กวาดร้องเพลงนั่นน่ะ
ฮะ
แล้วเองอะไร
แม่นี้มีบุญ
ปี
แม่แล้ว
แม่นี่มีบุญคุณใหญ่หลวง
แล้วเดี๋ยว ปวดใจร่วง
รวย
หลวง
ไม่เห็นจะร้องเพลงตกใจเลย
เฮงตกใจเลย
แม่นี
กัดตัว้จะหมดแล้ว ฮะ ไม่กัดร้องเอง มาเร็ว บิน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  กัดขันนี้ให้ร้องตามมันไปกินหมดแล้ว
อืม
ข้าวหัว ลุงมองนะ
อะไรอ่ะ ยังคุยอะไร
หัวไม่ตัดลายนะ เข้ามาไหม
แม่
เองกลัวไหม
นี่
เข้ามาไหม
แม่นี่มี
แม่นี่คุณคุณใจร่วง
เอาใหม่ดิ
เอาเอาใหม่
เอาเต็มๆดิ
เอง
เอาใหม่ยังไม่ยังไม่ครบเลย
แม่
มันทานข้าวมาให้ไม่ต้องเป็นไปน้ำบอลนะ
นี่
อืม
หมอ
ที่ตับ
เหรอ
อะไรอ่ะ
บ่นอะไร
เรียนข้ามแล้ว
อ๋อเหรอ
หมอ
ฟังรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เลย
ตัดตัวได้เร็วเร็วเร็วจะหมดแล้ว
แม่นี่
คนคนใจร่วง
คุณคุณใหญ่หลวงแม่นี้ด้วยดิ
ไอ้ลองดิ
อ่ะเฮงลอง
อ้าว
แล้วกินข้าวโพดเหรอ
แม่
กินข้าวยังอ่ะ ฮะกล่องว่าไหม กล่องไหม
แม่นี่
กล่องว่าไหม
จะทันวันแม่ไหมเนี่ย
ไอ้ตาย ไอ้ตัวตั้งแต่ ขัดที่ไอ้ลาข้าวหัว
อืม
ข้าหลวง
กินตกใจร่วง
ใหญ่หลวง แม่นี่
ไอ้ลองดิ
อืม
กินข้าวยังครับ
ยังร้องดิ
กินข้าวยัง
ยังร้องเร็ว
ส้ม
ไม่ใช่
มาทำไม เองกินข้าวโพดเหรอ
แม่นี่
คนคนใจร้อนนะไอ้หลวง
ฮะ
ฮะ แม
มาแล้ว
่
ตับตุ๊กตา ไม่จ่ายตัดล้อม
ฮะ
เออ
ฮะ
เออ
ก็ไป
อืม
ฮะ
ไม่กินข้าวโพดอ่ะ
มันกินข้าวโพดหรอก เอ๊ะเป็นน้ำยังอ่ะ
ยังยังโอ้
มันกินตั้งหลายอึกแล้วเนี่ย
มาจังเลย อุ้ยกินแล้วเหรออย่าเพิ่งกินน้ำแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกน้ำมันดำ
เออ